สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ เข้าสู่กลางสัปดาห์ของเดือนมกราคมและหลังจากช่วงวันเด็กมา คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคมเข้าสู่กลางเดือนแล้ว เรามาดูว่า สิบหก มกราคมเนี่ยชาววันศุกร์วันเสาร์เนี่ยจะเฮงเหมือนชาววันจันทร์ไหมมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไหมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยละกันนะครับ เรามาดูกันว่าชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้าง สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคมนะดูซิเป็นไงบ้าง ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ใจคิดเรื่องการเงินอันดับหนึ่ง ช่วงนี้อยากจะหาเงินเยอะๆ และมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศในสัปดาห์นี้ หรือเดินทางตั้งแต่สองคนขึ้นไป ก็เกิดขึ้นได้ ไพ่ใบนี้นะหมายตัวแทนหมายถึงอาชีพเซลล์ ต้องมีการเดินทางทำยอดหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ จงมั่นใจ ชาววันศุกร์นะ คุณจะทำยอดหรือตัวเลขได้ และมีการจัดการบริหารเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือรถยนต์ก็เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ หรือเรื่องมรดก ถ้ามีขึ้นลงขึ้นศาลโดนเอาเปรียบโดนโกง ชนะ แต่คุณจะต้องถูกนะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นฝ่ายผิดนะ หมายถึงว่าถ้ามีโดนเอาเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นศาลก็จะชนะมีโอกาสที่จะสำเร็จ และมีผู้หญิงคนนี้หมายถึงแม่หรือผู้หญิงที่มีอำนาจอาจอาจจะเกี่ยวข้อง และทุกอย่างจะราบรื่นและทำสำเร็จด้วยเช่นกันสำหรับชาววันศุกร์นะ ทีนี้เรามาดูว่าชาววันเสาร์เป็นยังไงบ้าง ชาววันเสาร์ สิบสี่ถึงยี่สิบ มกรานะ ชาววันเสาร์สัปดาห์นี้โอ้โห แบกภาระรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเหนื่อยเหลือเกิน เหมือนคนที่ล้มและพ่ายแพ้และยังต้องสู้ต่อ เป็นคนคาดหวังสูงสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก คิดหลายเรื่องเลยชาววันเสาร์เนี่ยสากกระเบือยันเรือรบ ช่วงนี้แอบหนักหน่วงและเหนื่อยเหลือเกินนะ คิดไม่ตกกังวลใจเนี่ยบางคนเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายกรดไหลย้อน น้ำเลือดน้ำเหลืองหรืออะไรประจำเดือนมาไม่ปกติก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับชาววันเสาร์และช่วงเนี้ยเหมือนความเอ่อรักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงเลย และบางท่านมีสัมผัสที่หกในสัปดาห์นี้มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง และที่สำคัญไพ่พระสังฆราชมีสองความหมายนะหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยคุ้มครองอยู่กับอีกสองปลงกับชีวิตเหลือเกินในสัปดาห์นี้สำหรับชาววันเสาร์สำหรับบางท่านนะสามถ้าคนโสดสำหรับบางท่านสำหรับชาวชาววันเสาร์ช่วงนี้อ่ะถ้ามีใครมาคุยคุณยังไม่ได้ตกลงปรงใจนะโสดโสดยาวนานหรือไม่ก็แต่งงานช้าก็เกิดขึ้นได้ชาววันเสาร์สัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์ของคุณเลยนะครับผมเหนื่อยใจลำบากใจคิดไม่ตกสู้ทุกทางนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันเสาร์แล้วกันนะครับในสัปดาห์นี้